สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สุขสันต์วันปีใหม่ ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2565 ต้นปีนี้ปีใหม่นี้ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองมาเช็คดวงกันนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาและดูได้ทั้งแบบราศีค่ะ ช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใครผูกลัคนาอยู่ลัคนากรกฎก็ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยได้ ดวงนี้การเงินการงานความรักและสุขภาพเป็นดวงโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ หากชื่นชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ และกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ราคาเริ่มต้นก็ 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท คิวโทรคุยว่างช่วงต้นเดือนมกราคมนะคะ และใครสนใจวอลเปเปอร์ล็อกสกรีนมือถือเสริมดวงนะคะ ชุดละ 239 บาทค่ะ และกรณีอยากจุดเทียนมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยังมีเวลาทำพิธีวันที่ 28 ธันวาคมนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จนะ มันเป็นความเหนื่อย มันเป็นความกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่าง ต้องตื่นเต้น ต้องตื่นตัว คุณเองต้องมีความกระตือรือร้น จริงๆมันเป็นจังหวะดวงที่กำลังจะพุ่ง ดวงกำลังจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จ โอกาส ความสุข ความสำเร็จกำลังจะมาถึงแล้ว ดวงพุ่ง ตัวคุณก็ต้องพุ่งตามดวงด้วย ถึงแม้ว่ามันมีอุปสรรค ถึงแม้ว่ามันมีปัญหา ถึงแม้ว่ามันมีคู่แข่งการแข่งขันสูง การเจรจาตึงเครียด หรือบางครั้งก็เคี่ยวลากดินเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะ ต่างฝ่ายต่างต้องต่อสู้ดิ้นรน ไม่มีใครเกิดมาสุขสบายบนกองเงินกองทองกันทุกคน ทุกคนย่อมเจอปัญหาที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเจอปัญหาอย่าท้อ ต้องสู้ ต้องเต็มที่แล้วจะประสบความสำเร็จ ต้องสู้ ต้องเต็มที่แล้วจะได้รับชัยชนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ผู้ใหญ่ดีนะ ถึงแม้ว่าชาวราศีกรกฎจะเป็นดวงน้ำพักน้ำแรงก็ตามแต่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ครูบาอาจารย์ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จับต้องได้คือผู้ใหญ่ คือครูบาอาจารย์ คือบุคคลที่รอบรู้ มีประสบการณ์เยอะ มีอาวุโสมากกว่าคุณ เก่งรอบด้าน ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ให้ความช่วยเหลือคุณได้ แต่ในกรณีพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นก็จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ เขาช่วยเหลือเกื้อกูลอำนวยอวยชัยให้คุณได้ ความหมายของนักรบ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ขอแค่มีความรับผิดชอบกับมัน แล้วตั้งใจทำ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ใช้กำลังแรงกาย ใช้กำลังแรงใจทำมันได้ให้สำเร็จ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง จริงๆเนี่ยชาวราศีกรกฎ มันมีไพ่การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ความหมายของ10ดาบ 10ดาบจะหมายถึงการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้ อีกนัยยะหนึ่งหมายถึงการพลัดพรากสูญเสียก็ได้ หรือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ยังอยู่ในองค์กร ทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเอง ขอให้ตั้งใจทำและมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองได้ทำ ทำให้มันรอบคอบ ไม่เกิดปัญหา ไม่เกิดความผิดพลาดดีที่สุด ใครทำงานร่วมกับใคร ก็อย่าไว้ใจคนอื่นมาก สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เพราะฉะนั้นรอบคอบไว้ดีที่สุด ทำตามแผนที่วางไว้ กล้าๆหน่อย มองการไกล มีวิสัยทัศน์ แล้วสิ่งที่หวังตั้งใจจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ คุณจะสร้างเครดิตได้จากการพูด จากการเจรจา คุณจะสร้างเครดิต สร้างความยอมรับที่มีต่อบุคคลอื่นๆ ให้เขายอมรับในตัวคุณได้จากคำพูด และคุณมีเกณฑ์จะได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์จากการเจรจา มันเป็นจังหวะดวงเปิด แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือบอกไปแล้วเนาะ ความรอบคอบ เรื่องเงินเรื่องทองก็เหมือนกัน ใครที่ทำธุรกิจกิจการแล้วมีลูกน้องบริวารต้องดูแลเรื่องการเงิน บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้สอนให้จับผิดหรอก แต่ถ้าตัวเรารอบคอบไว้มันก็ดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหาถูกหลอกถูกโกง ถูกทรยศหักหลังกันในภายหลังหรือ สำหรับคนที่ทำธุรกิจอะค่ะ เอกสารสัญญาเนี่ยมันควรจะเป็นลายลักษณ์อักษรนะ เพราะว่าส่วนแบ่งก็ดีผลประโยชน์ก็ดีหรือการทำธุรกรรมต่างๆก็ดี ถ้ามันระบุเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน มันจะทำให้คุณน่ะเซฟความปลอดภัยตรงนี้ได้ แล้วอะไรที่ไม่รู้อะไรที่ยังไม่ค่อยชี้แจ้งชัดเจนเท่าไหร่เนี่ยลองปรึกษาผู้รู้ลองคุยกับคนนั้นคนนี้ดูนะ คนที่มีหัวการค้าทำมาค้าขายได้ มีเรื่องของการสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้ด้วยตนเอง จริงๆเนี่ย ดวงคนราศีกรกฎอ่ะ เหมาะแก่การทำค้าขาย ถ้าไม่เกี่ยวกับการทำค้าขายก็จะมีอาชีพ ตำรวจทหาร สจ๊วต นักบิน หรืองานที่เกี่ยวกับบริการหรืองานต่างประเทศ อีกนัยยะหนึ่งงานที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ค่อนข้างที่จะให้ผลดี หรือนักวิชาการทั้งหลายทั้งปวงประสบผลสำเร็จ เรื่องเงินเนี่ยไม่มีปัญหา ขออย่างเดียวอย่าไว้ใจใครเรื่องเงินแค่นั้นแหละ เพราะเงินทองและผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร ใครอยากจะยื่นกู้ กู้ได้นะ กู้ผ่านนะ ทำธุรกิจธุรกรรมเนี่ย ใครอยากซื้อรถ ใครวางแผนอยากจะซื้อรถ มีเกณฑ์ได้รถ แล้วช่วงนี้โชคลาภของคนราศีกรกฎมีอยู่2อย่าง กรณีแรก เลขทะเบียนรถ เลขยวดยานพาหนะที่คุณขับอยู่เป็นประจำ กรณีที่2 เลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตาย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้จากความเป็นความตายและเลขทะเบียนรถ ส่วนในเรื่องของความรัก กรณีคนมีคู่เนี่ยจะบอกว่าถ้ารักมีระยะทางห่างไกล ส้มมะมองว่าไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ ระยะทางไม่สำคัญเท่ากับความรักและก็ความเข้าใจ แต่ความหมายของไพ่เนี่ยเบื่อนะ คุณเบื่อแฟนหรือแฟนเบื่อคุณ มันอยู่ไกลกัน มันทำอะไรกันไม่ได้ หรือบางครั้งอยู่ไกลกันเข้าใจผิดกัน หรือบางคู่บางคนคบกันมาเป็นระยะเวลานานมีความเบื่อ ต่างฝ่ายต่างรักศักดิ์ศรี ต่างฝ่ายต่างรักสิทธิเสรีภาพ บางกรณีระมัดระวังเรื่องของการทรยศหักหลัง ไพ่ใบนี้ จะมองว่าแฟนนอกใจก็ได้ แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทรยศหักหลัง ก็ต้องระมัดระวังแฟนหรือคนรักของคุณเจ็บหนักป่วยหนักนะ บอกให้เขาดูแลสุขภาพด้วย ช่วงนี้เนี่ยคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคู่ครองที่ดี ความรักที่ดีมันต้องมีการวางแผนร่วมกัน ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับคนกลางแผนที่วางแผนนะ แล้วมาแบบว่าชัดเจนมาแบบโปร่งใส มาแบบชัดเจนมาแบบโปร่งใสโสดสนิท ต่อให้เป็นพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติด ขอแค่โสดสนิทก็ได้และที่สำคัญ จับต้องได้ จับต้องได้ในที่นี้เนี่ยไม่ได้ขายฝัน สิ่งที่พูดและการกระทำเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนโสดเปิดใจได้ คนที่ชอบคนในเครื่องแบบก็ลุยได้เลย หรือคนที่ชอบสายฝอสายต่างชาติก็ลุยได้เลยเช่นกัน ในเรื่องของสุขภาพ คนราศีกรกฎมีปัญหาที่เกี่ยวกับช่องท้อง เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน ท้องร่วง ท้องเสีย อาหารเป็นพิษกรดไหลย้อน หรือกระเพาะอักเสบ ลำไส้อักเสบ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำย่อย ต้องระมัดระวัง แล้วก็ช่วงเนี้ย มันจะปวด มันจะเมื่อยนะ แล้วใครที่หักโหมหนักๆ กินข้าวไม่ตรงเวลา พักผ่อนไม่เพียงพอ ไพ่10ดาบเนี่ย ระมัดระวัง เจ็บหมอนนอนเสื่อ บางทีมันมีอาการหนักอะ เจ็บหนัก ป่วยหนัก ไม่สบายหนัก อาการรุนแรง ถึงขั้นได้นอนโรงพยาบาล ต้องดูแลสุขภาพนะคะ และช่วงนี้ มีเรื่องของการสูญเสียนะ ไพ่เนี่ยไม่เด่นชัดว่าเป็นคนในครอบครัว แต่มันอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็เป็นได้ มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานขาวดำในระยะนี้ค่ะ ช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายลูกค้าเก่าๆ คนเก่าๆ กลับมาซื้อกลับมาออเดอร์อีกสั่งอีกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงกำลังจะพุ่ง ดวงกำลังจะดี กล้าๆหน่อย ลุยหน่อย ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จ ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ และอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นการเสริมดวง และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ครูบาอาจารย์ในบ้านช่วยเหลือเกื้อกูลดี หมั่นปัดกวาดเช็ดถู หมั่นเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้นะ แล้วก็สวดมนต์บูชาอยู่เสมอๆ นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีอะไร ไพ่เตือนเรื่องของความรอบคอบ ไม่ถูกโกง ไม่ถูกหักหลังดีที่สุด นอกนั้นอย่างอื่นถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี และโชคลาภมาจากเลขยวดยานพาหนะ และเลขที่เกี่ยวกับคนตาย ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ใครสนใจอยากได้ lock screen wallpaper มือถือหรือใครอยากจุดเทียนทักมา ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการ ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เฮงเฮงปังปังสมหวังดังใจทุกประการค่ะ